อัปเดตนะคะความเคลื่อนไหวค่ะของสี่สาวแบล็คพิงค์นะคะ เริ่มจากรายการ The Sea of Hope ค่ะ เผยภาพบางส่วนนะคะของสาวโรเซ่ค่ะ ขณะที่เธอนะคะไปร่วมรายการค่ะ โอ้ยดูแล้วนะคะ ต้องบอกว่าโรเซ่นั้นตัวเล็กตัวน้อยลงไปเลยนะคะ เมื่อไปยืนรวมกับเหล่าบรรดาดาราคนอื่นๆค่ะ แล้วก็ในรายการนี้นะคะ ดูเหมือนว่าจะมีคนปลื้มโรเซ่อยู่ไม่น้อยนะคะ อาทิเช่นนะคะ คุณยูจงชินค่ะ ที่มีโอกาสนะคะ ได้ถ่ายรูปคู่กันกับสาวโรเซ่ด้วยค่ะ ถึงกับนะคะ เอ่ยปากค่ะว่าเขานั้นดีใจมากๆเลยนะ เพราะว่าลูกสาวของเขานะคะ ชื่นชอบแบล็คพิงค์มากๆเลยค่ะ แล้วก็เจ้าตัวค่ะ คงจะดีใจมากจริงๆนะ มีการมาอัพรูปนะคะ ลงใน ไอ จี ด้วยเหมือนกันค่ะ ก็ขอบคุณสาวโรเซ่เนาะที่เธอมีการเซ็นลายเซ็นนะคะ ให้กับลูกสาวของเขานะคะ ด้านลิซ่าเองนะคะ ก็ต้องบอกว่า โอ้โห Vogue Hongkong นะคะ ยังคงเล่นใหญ่ค่ะ ยังจัดโปรโมทนะคะ อย่างต่อเนื่องค่ะ โดยตอนนี้ค่ะ กำลังขึ้นป้ายโปสเตอร์ใหญ่ๆนะคะ ตามสถานที่ต่างๆค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะว่าเมื่อฮอตขนาดนี้ค่ะ ก็ต้องส่งผลนะคะ ให้หนุ่มๆค่ะ หลายคนเนี่ยอดใจไม่ไหวนะ แสดงตัวออกมาหลายคนมากๆเลยนะคะ อย่างล่าสุดค่ะ นี่รวมไปถึงนายแบบชาวฟิลิปปินส์นะคะ ที่ชื่อว่า la aguinaldo นะคะ จาก Boy Wonder ค่ะ เอ่อเขาได้รับของฝากนะมาจาก Penshoppe ค่ะ พร้อมกับแคตตาล็อกนะคะ ที่มีรูปลิซ่าด้วยค่ะ เจ้าตัวนะคะ นอกจากจะขอบคุณทาง Penshoppe แล้วนะ แม้ก็ยังมีการนะคะ แอบแท็กถึงน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ด้วยนะคะ ทำแบบนี้เนี่ยก็คงอยากจะให้เธอได้เห็นนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีแคตตาล็อกนะคะ ของน้องลิซ่าอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ แหมหนุ่มๆคนนี้นะคะ ต้องบอกว่าใจเย็นๆหน่อยนะคะ ไปหาหางแถวก่อนนะจ๊ะ หาให้เจอก่อนแล้วกันค่ะ เรื่องอื่นค่อยมาว่ากันเนาะ อ่ะจบเรื่องงานเอ่อของสาวๆแล้วนะคะ อันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องงานขายของ วาย จี ค่ะ เห็นมาปล่อยนะคะ เป็น concept photo teaser นะคะ ก็ตอนนี้ปล่อยออกมาสองคนนะ มีของเจนนี่แล้วก็ของพี่ซูนะคะ คาดว่าพรุ่งนี้น่าจะมีการปล่อยของโรเซ่แล้วก็ลิซ่าตามมาค่ะ ซึ่งงานต่างๆนะ คงจะค่อยๆทยอยออกมาให้เราได้ดูนะคะ แอดก็มาอัปเดตแล้วกันค่ะ เป็นความเคลื่อนไหวนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ ทั้งงานของโรเซ่เนาะที่จะไปออกรายการ The Sea of Hope นะคะ ทางช่อง เจ ที บี ซี นะคะ ในวันพรุ่งนี้ประมาณ หนึ่งทุ่มตรงเวลาไทยค่ะ ซึ่งถ้าเดี๋ยวมีลิงก์ในการดูแล้ว แอดจะเอามาแจ้งให้ทราบอีกทีนึงแล้วกันนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า